สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดี แม่หลิงก็ได้ออกมา บ้านบ่าวบอยแล้ว ป๊าดมาชมร้านเพิ่นใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครั้งแรกนะนี่มาตอนเปิดร้านแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เออ
สบาย
แซ่บบ่ กินนมแซ่บบ่ ไข่แต่เป็นลม
นั่งลงดีๆ
มื้อนี้แม่หลิงก็ได้เป็นอันตัวแทนเนาะสะพานบุญนี่มามอบเครื่องมอบของแห้งเครื่องครัวให้
นั่งลงเจ็บแดด
พ่อลูกแปดเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อขอขอบพระคุณ ไปทางแม่เนาะ ที่อยู่เมืองนอก
หลายคนสิงงว่า ว่าลูกแปดมันคือเห็นเจ็ด
<laughs> แล้วเขาถามแล้ว
ตัวที่แปดนะมันเสีย
โอ้
ตัวมันโตเฮาแล้วมันไข่เฮาบอตัวนี้
สะหัวดูๆก็บ่นั่นแหละก็บ่อันบ่อยู่แหละ
แม่อ้าว มีพอลูกหมาอีกเลย <laughs> ลูกแปดก็มีลูกม้าก็ได้อีบานี่เอ้าเอ้า
<laughs>
เออ
ได้มาได้จักมื้อแหละปู่บอย พากันลงมา
มาเมื่อวันที่15
อ๋อวันที่15
สงกรานต์กำลังจะเกิดลูกแปดคุมกำเนิดไปซะ
วันที่17 <laughs>
จะบ่ได้ไปทางใด
นี่แหละเล่นอยู่เรือนนำลูกนำหลาน
จะได้เล่นไม่ไส ไม่ได้สิได้โคมเข้าแล้ว
<laughs> แม่น โดย
เพิ่งเฮากับเพิ่งได้แต่ซ้ำที่เพิ่งหั่นแหละแม่ลิงเอ้ย่
เครื่องก็สิ แม นเราก็เนาะเราก็
เนาะเฮาก็ซอยได้ซ้ำที่เฮาซอยได้
แม่น
เนาะเพราะว่าคนที่ซอยจริงๆนะคือผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า
ถึง
FC เพิ่นซอย
แม่น
คนที่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนั่น
ถึงสิบ่หลายแต่ว่าเพิ่นก็ เต็มใจให้เนาะแม่น
ขอบคุณแทนลูกแปดด้วยครับเด้อผู้ใหญ่ใจดี
โดย ก็สิบ่หลายเนาะแม่หลิงก็จัดมากะสิ
อันเรื่องๆนะก็แม่นบ่
น้ำมันรถไถ
เอ้า
<laughs> น้ำมันรถไถเอามานี่แล้วเอามาให้เลานี่แล้ว
เออ
คนลงมาหาม
ดึงมาดาม มันนักอยู่บ่จ๊ะให้กูไปหามนะบ่ ฮะ นักอหลี
หนักอยู่
มันคืออย่างนี้แม่น้องแดงอะ
มันหนักนมปูอันน่ะ มันมีนมมันอันนั้นเด้ กินกับข้าวแซ่บๆได้นมหวานนมมะลินมมันน่ะ
บ่าวมันมีแพะไปกินนกต้นมะพร้าวบ่าวด้วย
ต้นมะพร้าวนะสาย
สิได้อัน ย่อได้บ่หนักเติบเด้อค่ะ
มันจะขับไปได้
ตอนนั้นก็ลงมาหาม เออ
หลายคน มีน้ำมันใส่รถไถพ่อมึงได้ผูนสู้
ได้ยินข่าวว่าได้อันขี่รถไถมาเด้แม่เพิ่นก็เลยจัดให้เลย <laughs> จังบ่ย้านหมดกลางทาง
ก็แบบ ครับ ขากลับเมื่อนี่แบบครับรถไถแบบตาเหลือกตาลาเลยตาสวนเมื่อเลยแบบ
<laughs>
เออ เบิ่มเบิ่มเบิ่มมันเหยียบเต็มที่นะ บ่ต้องย่านน้ำมันเบิร์ดตรงนู้นผู
ใครแต่ว่าทางดีเนาะ ทางลาดยางบ้านเฮายังว่าทางแดง
ก็มีเงินมามอบให้พร้อมบ่แม่ลิง
แม่เอ้ยเพิ่นก็มอบให้1,000 บาท
อืม
เพิ่นก็ติดขัดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็อยากซอย
อ้าวนี่ผู้ได้สิครับ อ้าวจับอันน่ะแหม่
<laughs> แน่ทั้งพี่คอและทั้งนี้นี่ทั้งนี้ทั้งนี้ผู้น้อยพี่ <laughs> ทั้งผู้น้อยพี่แหวแหละ
1,000 บาท
มาเพิ่นมันแม่นนี่รถไทยก็เจ้าสิบ่ฮักติ มาเลยพี่น้อง
<laughs>
รถไทยสิบ่ฮักบ่
คุณยายรถไทยก็เจ้าสิบ่ฮักบ่นี่
บ่ฮักดอก แก่ไม่นะคนนี้ก็ยังแก่มาแหละ
อืม
มีครบทุกอย่างเลย
เครื่องมันส่วนหลายน่าสิเป็นเครื่องครัวเด้เครื่องครัวเครื่อง
ปลาแดกแป้งนัว เครื่องครัว
ก็ยังสิมีอีกอยู่นี่เดี๋ยวสิจัดให้อีก
หยัง โอ้ ดีสมทบกันเนาะก็สิได้อั่นกุ้มอยู่
อันนั้นน่ะเจ้าหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
นี่คือสิมีอีกนี่
โดย
สิจัดเอาให้ห่านแฟนไปเลย
<laughs> แสดงว่ามื้อนี้นะขายดีตัวนี่
ราคาดีอยู่นี่แหละ
มีผักสินนะบ่แม่น้องหลิง
เออมีสินก็มีสูทมีสูทแบบว่าพอได้นุ่งหั้นเดะสูทเป็นสง มัน
จริงๆเสื้อผ้าเขาก็พอมีได้ใส่อยู่ตอนนั้นคน
ปลาแดก
โอ
ไปใหายนะก็ลาย้
จุงก็มี
โดย
ลายรีตอนคนไปใหาย
อัน มีแต่สินดอกพอได้นุ่งเปลี่ยนถ่าย
ผ้าห่มก็มีนี่เอาเมื่อจากนี่แหละผัดบ่เอามามา
โอ้
แปด
นำนี่
อ๋อ
พื้นงวดก่อนนั่นยาติ้งก็หายนะ
อ๋อ
มารอบนี้บ่มีผ้าห่มที่เจ้าให้นางซุยได้ไปหา
<laughs>
มันคือกิจการมันจะพื้นสี่พื้นใครจะมาหนาห่อน
เออมันบ่ค่อยอันได้ตุ้มปานใดดอก
มันเลยบ่ได้
แม่น
เออจังได๋ก็
ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อขอขอบพระคุณแม่เนาะที่ทางเมืองนอกที่เพิ่นเห็นจากคลิปบ่าวบอยหั้นแหละเพิ่นก็เลยอันส่งมามื้อเช้านี้ถามให้แหน่เพิ่นว่าสงสัยเพิ่นหั้นก็ว่างเห็นนะของว่ามาแต่มื้อวันที่15เนาะ
ขอบคุณคุณย่าเร็ว
ถามมาแหน่
เออจะได้ขอบคุณขอบคุณ
โดย
ลุงแม่ป้าเจ้าที่เพิ่นก็จะ ให้ เครื่องอุปโภคบริโภคเจ้าแล้วก็เครื่องกินอิ่มลงบุญให้แก่ครอบครัวพ่อลูกแฝดเจ้า
เป็นห่วงและ
ก็ขอเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเจ้า
น้ำมันรถไทยไปจัด
ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ให้ลูกให้หลาน
อืม
ให้ลูกหลานได้พึ่ง
น้ำมันรถไฟก็จัดให้
พาอาศัยตลอดไปเจ้า
เออทูผลทูก็เป็น
ใส่ได้จักลิตรน้ำมันใส่ เต็มถัง
เต็มทางแบบ
8 ลิตร
โอ้ทางใหญ่เนาะ ทางใหญ่เติบ
แต่ใกล้เติบอยู่นะหา8 ลิตรนะ
ขึ้นมานี่หมดจักลิตร
เติมมา150,000
จักลิตร
ผู้มือนี่ก็ลิตรหนึ่งเศร้า
6-7 ลิตรพู้นบ่
ประมาณนี้
ลิตรหนึ่ง 22 23ประมาณนั้น อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
มางวดก่อนน่ะมันก็ยังค้านอยู่มางวดนี้ย่างอะไร
เออย่างแหละแข็งแหละ
อืม
หันกุ่นๆ
มาเราหนักจะใส่เสียผัว
ดีใจบ่สิได้เมื่อเลย เฮ้ย ดีใจบ่สิได้เมื่อเลยตัวนี้ เฮ็ดหน้าเสาแต่สิได้เมื่อแทนที่สิดีใจแต่เมื่อบ้านเจ้าของ มือฮื้อบ่เข้าโรงเรียน
ก็ดีใจแหละมากอะ ทบิดก็ตกใจแหละบ่เห็นไผอยู่เรือนหลัง
6ลิตรกว่านี่
6 ลิตรบ่
ดีกว่า
3 ลิตร
ฮะ
มาเพิ่มให้เราใน3 ลิตรมีอยู่
น้ำมันรถไฟนะ
อ่า
3 ลิตร มันรถไฟมีบ่ อะไรอีก นี่ตัว
เนี่ย
น้ำมันรถไถมีบ่
มันจะเอาน้ำมันอีก3 ลิตรน้ำมันรถไฟ
ไหน
สิ้น
กำลังว่าสิเอาน้ำมันเพิ่ม3 ลิตรพี่น้อง
เอาว่าแล้ว
อ่ะให้
ทำแม่ครัวเห็นกับเขาหากันสบายดีบ่ได้กับคุณใจดีชื่อน้ำ
โอ้ยว่าเป็นตากะบาบพาออกมานะแม่
อันนั้นแม่
พาเอาน้ำมาให้เราแม่น้อยเราสิเป็นลมนี่เออ
แม่กว่าอันเห็นอันกระเพราให้ลูกแปะได้นะ
โอ้
ได้นี่
อันนี้คือแม่ครัว หนึ่งเทื่อจักติ๊บนี่คือไม่ได้ติ๊บใหญ่ๆแท้
จงหัวก็ได้
สองหวดเออหนงแล้วแล้วตัวนี้
เร็วเร็ว
โอ้ อันนี้คือแม่ครัวลูกแปดเพิ่นว่า
เมื่อวานจ้าจนสั่นจนมืด
อืม
อะไรลงมือ
<laughs> เพื่อเฮ็ดกินเขาวแล้วเนาะเพื่อแล้วเมียน
ลูกแปะได้เจดา
<laughs> เจดำได้เป็นอันแม่ครัวบัดนี้
หนึ่งเขาแรกก็สิแกงไม้ผลไม้ก็ต้มห่วงหาง
โอ้คือเว้าแนวแซ่บแท้ ฮะคือเว้าแนวแซ่บแท้หน่อไม้นี่
นี่โมเสกนะ
โอ้ใครแต่เย็นเนาะทางนี้เนาะ
เออ
ใครแต่มันลมมันเย็น
ใส่อันนี้
อือใส่แต่นาง หนึ่งเขาวเทื่อละสองหวดเพิ่นว่า ของหวานคนในเฮือนก็หลายอยู่แล้วเนาะ
อยู่ในเฮือนก็หลายคนอยู่เลย
แม่น
มาเพิ่มอีกเนาะ
แม่น นี่เด้อน้ำนี่เด้อบ่ต้องน้อยใจ <laughs> บ่ต้องน้อยใจ
เอาได้เด้อ
สบายดีพี่น้องขอบใจ
โดย ป่ายังไงดะโอ้ป่าจีนป่านะ
ปลาจีนปลาตะเพียนนวลจันทร์
คันแม่นมันสดก่อยเนาะ
ข้าวเมื่อเด้อเขาเนี่ยนะคืออัน
เออก็คือแต่น้อง
โดย
โดย
ถ้ากินน้ำกันเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี
โดย อันนี้ก็พอครัวอีก <laughs> พ่อครัวลงน้อง
โอ้ย
อันนี้พ่อครัวลงน้อง
เอาคั่วกันเอาคั่วกัน
วางแฮเนี่ย
เออหวานแฮ แม่ก็มอบแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันนี้แม่ลิงซื้ออันน้ำมันเพิ่ม3 ลิตร เพิ่นว่าเติมขึ้นมาน่ะ150,000
อืม
ข้อยได้มา4 ลิตร แล้วก็เพิ่ม3มาซื้ออยู่ห้านปูบะบอย3
น่าสิฮอดอยู่ดอก
โดย เป็น7เนาะ7 ลิตรเนาะทั้งหมดเนาะ น่าสิฮอดอยู่
เดินทางฮอด
แม่น
มันก็สิบ่ได้เปลืองปานใดดอกน้ำมันน่ะ
แม่น
เพราะว่า ข้าวของเครื่องใช้เครื่องกินหั้นแหละ
อืม
หลักๆก็สิเป็นเครื่องกินเด้
แม่นเด็กน้อยกำลังกิน
กำลังกิน
กำลังกินกำลังอันนั้นกำลังใหญ่
โดยส่วนตัวแล้วก็บอกแล้วแหละก็คุยกันแล้วหลังไมค์นะ
โดย
หลังกล้องคุยกันแล้ว
โดย
รายละเอียดว่าแนวใดแนวใดหั้นเด
โดย
ว่าการที่แบบว่า เราเป็นผู้รับมาสิเราถูกช่วยเหลือมาจั่งซี้เดะ
โดย
ก็มันก็บ่ได้มีตลอดไป
แม
หั้น่เดะ
น มันก็เป็นช่วงเนาะ
มันก็เป็นช่วง
ช่วง
เราก็ มันบ่ได้ตลอดไปแล้วก็บ่มีไผช่วยเราได้ตลอด
แม่น
เราเว้ากันแล้ว
คือที่ข้อยมามอบนี่ก็แม่เพิ่นก็ติดขัดอยู่แต่ว่าก็อยากเห็นและลิตนเพิ่นก็อยากให้มานี่แม่หลิงก็เก็บเครื่องในร้านออกมาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิมาเคลียร์ให้ทีหลัง เพิ่นใน
เรื่องสงสารน่ะสงสารอยู่แล้วแต่ว่า
แม่นเพิ่นสงสารเพิ่นก็เลยแบบด้วยความสงสารแหละอยาก
ทุกคนมันก็มีภาระเดะแม่น
<laughs> โดย
แม่นบ่
โดยแม่น
ทุกคนก็มีภาระ และหน้าที่ที่ต้อง อ๋อ บางคนเขามองเราว่าเออเราสบาย แต่จริงๆแล้วเราอาจสิหนักกว่าเขาก็เป็นได้เดะ
แม่นภาระ
ลึกๆเพราะว่าเราบ่ได้เปิดเผยออกมาเดะ
ด้วยภาระ
อืม
ภาระหลายนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็บ่รู้ว่าภาระเรามีหยังหั้นเดะ มันก็มีกันคู่คน
เขาบ่รู้ดอกว่าเราเป็นหนี้อยู่นะ <laughs> เอาง่าย
<laughs> เอาเว้าใส่ข้อยเด้อเจ้า <laughs> เจ้ามาเว้าใส่ข้อยเด้อเว้าไปเว้ามานี่
บ่ข้อยเว้าข้อยนี่บางคนเขามองเราแล้วเออ เขาบ่รู้ซ้ำว่าเราเป็นหนี้เดะ
แม่น
ก็ อยากขอบใจแล้วก็ขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่
แม่น โดย
เมตตาครอบครัวลูกแปดเนาะ
โดย
ครอบครัวลูกแปดก็ อยากฝากครอบครัวลูกแปดไว้อยู่อย่างหนึ่งคืออยากให้สำนึกหั้นแหละในบุญคุณที่แบบ หลายๆคนที่ช่วยเหลือเนาะบ่ได้ให้สำนึกแต่ในตัวเราดอกอยากให้สำนึกในหลายๆคนที่ช่วยเหลือเรา
โดย
บ่แม่นสิได้ไปแล้วลืม มันเคยมีกรณีมา หลายเคส มันเคยมีมา ตอนได้น่ะชื่นชมญ้องยอตอนได้ พอบ่ได้แล้วก็ แนวใดวะ ติฉินนินทาว่าร้ายให้เขา บ่พอใจจั่งซี้เดะ อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น
แม่น
อย่าลืมว่าในช่วงหนึ่งนะ เคยได้ญ้อนไผหั้นเดะ
โดยถึงสิ
เออ
มีเทื่อหนึ่งบ่ให้ต่อไปเพิ่นก็ให้คือเก่า
อืม
มันก็เป็นช่วงช่วง
แม่น มันก็อยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งเนาะของคน มันก็ชีวิตของคนเรามันก็บ่ได้ราบรื่น ทุกๆคนน่ะ
แม่น
มันก็มีอุปสรรคมีปัญหาคือกันแต่มันมีปัญหาคนละแบบ
โดย
อืม การที่มีลูกหลายน่ะ เฮาเป็นแม่เป็นพ่อแล้วเฮาต้องคิดว่าเฮาต้องเลี้ยงให้ได้เฮาต้องสู้ให้ได้แค่นั้นแหละ มันก็ผ่านไปได้ อย่าไปคิดท้อว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใด แล้วสิไปรอดมันต้องรอดคนเฮานะมันบ่ยอมตายดอก แม่นแล้ววะ เออ พ่อแม่เฮากับลูกหลายคือกัน ก็ทุกข์ยากคือกันเลี้ยงมา
หลายหลาย
อึดข้าวอึดน้ำคือกัน คือกันแบบนี้แหละ
อืมสวดๆนั่นแหละเนาะสมัยแต่กี้
หาคนอยู่หัวอยู่ในเถียงนาน้อยๆ อดหิวกัน แต่ก็บ่ปากพ่อแม่ ว่าบ่มีแล้วก็คือจบ อันนี้คือการ จื้อไว้ที่เขาบอกเขาสอนนะว่าเลี้ยงลูกน่ะจะไปเลี้ยงให้มันเป็นคนรวย ต้องเลี้ยงให้มันเป็นคนทุกข์ บ่มีก็บ่ต้องกิน บ่แม่นสิเมื่อแล้วสิไปหาให้มันแบบว่าเวลามันอยากหยังแล มันไห้มันสักแล้วสิแล่นหาให้มันบ่ได้การที่แบบว่า มีผู้ซอยมาจั่งซี้นะมันบ่มีแบบว่ามาตลอด เมื่ออยู่พุ่นก็บ่มีไผซอยซุมเจ้า
โอ้ยไป อย่าไปใกล้อันนั้นนะลูกนะหมาสิครบนะ
มันบ่เห็นหยังดอกเอามาบัดนี้
บ่เห็นบ่
การที่แบบว่า มาซุมเจ้าเมื่ออยู่บ้านบัดนี้มันก็บ่มีไผซอย ของซุมเจ้าที่ได้มานี่ก็ใช้ไปเบิดแล้วก็เบิด แล้วก็ต่อไปก็ซุมเจ้าก็ต้องสู้เอง เพราะว่ามันสิบ่มีมาตลอดได้ ต้องเข้าใจตัวนี้นะ ต้องทำความเข้าใจกัน มีแต่คิดแต่ว่า ส่ำนั้นแหละ
<laughs>
ทุกคนก็ต้องสู้คือกันได้ไผก็ ตัวเราเองคือกันเพื่อเราสิ มีได้ขนาดนี้เราก็ ทุกข์ยากลำบากมาคือกัน <coughs> นั่นสิมีอิหยังไปทำงานอยู่ไทยพู้น10 ปี เบิ่งแหน่ติ
เนาะยังบ่ได้
ต่างบ้านห่างเมืองจากพ่อจากแม่ไป
ยังบ่ได้พอแต่กินไปเฮ็ดงานก็ได้
สู้ซนมา มันหากสิมีมื้อหนึ่ง วันของเราเนาะแม่นิ้งเนาะ
แม่นแม่นมันหากสิมี
มันก็ต้องมีแหละ
เป็นช่วงเป็นบั้น
บ่มีดอกว่าสิจนตลอดไปน่ะ คนที่จนคือคนบ่หา บ่หาหยังเลยน่ะจนอันนั้นน่ะ ถ้าคนที่หาน่ะบ่มีวันว่าเขาสิจน หาทาง มีทางใดที่สามารถหาได้ก็หา เอาดีๆบัดนี้กลับเมือของกินที่ได้เมือก็เซฟดีๆอย่าไปสะไปซาย ต้องประหยัด
มานี่ก็จะขอลาเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีและก็ผู้บอยเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ไปแล้วสบายดีสบายดี
เออ